คนเตะเอาเงินหาคนยกสิมันใจดีๆแน่มั่นใจมั่นใจแน่ก็บ่ เป็นนำสามต่อศูนย์ครับเมืองและตีสปปลาวครับ ไม่สู่เนี่ย ศูนย์ต่อสี่ครับ เสือใส่ของเมืองเตะมันหาหัวแต่หันยกตะกร้อเมื่อวานตัว เออ หาคนใจดีๆนะกับบ่ ตะกร้อหาคนที่ยกมันมั่นใจกว่านี้นะตะกร้อเวลาสิเล่นเงินน่ะ บ่มีลมหรอกแต่ว่าหัวใจมันบ่ดีใจมันบ่ดีหาคนใจดีๆนะเตะตะกร้อน่ะ ไล่เส้นไปไล่เส้นไป เสียมันเปิดหัวมันเปิดสักขาบ่เป็นแต่ก่อน โอ้ครับทำไปทำมา นี่ครับยกได้ก็เตะหายนะครับ ทำไม ศูนย์ต่อห้าครับ ไอ้เสียบลงขาในมาตะกร้อไก่ไปได้เขาเปิดหัว เขาเห็นมาให้ตะกร้อ เขาหยอกเจ้าของเล่นด้วยเหรอ ออก แต่ไม่นั่ง มานั่งขับบัสจะเข้า
เดี๋ยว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  ศูนย์ซื่อๆดอกแต้มแต่อย่าเฝ้าใจให้ละ
นัดขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้
อยู่ดีดีๆเธอก็ให้ลง ถ้าเขาเสียเงินสัก
ไปไป ห้าลองห้าลอง ห้าลอง
มาไปเอง
วิจารณ์วิจารณ์เนี่ยโอ้
เอาละครับ แอดแอดมินโอว่า ทำการแหกปาตีนะครับเนาะสัวข้าว เอกาวกาวกับเติงนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นตี ตีกับยังก่อนละ ตีกับยัง ตีกับเต่านะครับ เมืองตีครับ ฝั่งนู้นเมืองตีฝั่งนี้ กาวกับ พี่เติงนะครับ หนึ่งต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปหนึ่งสอง โอ้โห กาวไม่รับนะครับตะกร้อลูกนี้ ห้าต่อหนึ่ง เมืองจะได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายมา ยกไป เรียบร้อย หนึ่งต่อห้านะครับกาวจะได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไปไล่ซ้ายเปิดหัวยกหนึ่งยกสองไป หายวับไปกับตา ตะกร้อลูกนี้ถ้าไอแอดมินโอเป็นพี่ไอ วิจารณ์นะครับโปกาวต้องโป่งหลังให้ตี นะครับ โป่งหลังให้ตีอย่างเดียวนะครับ จะได้กินนะครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ตายเลยครับตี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 เนสนะครับ โอ้ หกต่อหนึ่งครับ ตีเสิร์ฟขยับขยับมาเสิร์ฟโปกาวเปิดหนึ่งเปิดสองยังได้นะครับโอ้โห ขายังยาวนะครับ ตะกร้อที่แอดมินโอ๊ตพูดนะครับต้องโป่งหลังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถึงจะได้กิน ฝั่งนู้นนะครับ กระแทกนี้ไปโดนหัวเขาหมดนะครับ ต้องโป่งหลังให้เขาเล่นยากๆนะครับอย่างนี้ก็หายครับ ถ้าเชื่อเอดมินโอนี่จบข่าวนะครับ ไม่เชื่อเอดมินโอนี่รอแพ้อย่างเดียวนะครับ ตะกร้อต้องเชื่อเอดมินโอเท่านั้นนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องตายนะครับโอ้โห ไปกระแทกเข้าแต่หัวนะครับ ก็ตายนะครับผมบอกว่าตะกร้อแผลนี้ต้องโป่งหลังโป่งหลังไปนะครับ โป่งหลังไปให้ตีอย่างเดียวนะครับ อ่าให้ตีเปิดมาแล้วให้เสื้อฟ้ายกเพราะว่าเสื้อฟ้าก็ไม่ใช่ตัวยกธรรมชาตินะครับ หกต่อหนึ่งครับ แต้มเริ่มไหลไปอีก ยกขึ้นมาทำไงครับซันแบ็กติดนะครับผมก็บอกแล้วครับมันติดโอ้ยตายนะครับอย่างนี้ตายเรียบ
แอดมินฝั่งนี้กาวเติ่งฝั่งนู้นใคร
อ่าตีกับเมืองนะครับ ตีเมือง ยกหนึ่งโอ้แตกอีกแล้วครับขึ้นได้ไหมยังโอ้ขึ้นในตีเนสนะครับ ตะกร้อนี่ผมจะบอกว่าโป่งหลังโป่งหลังนะครับตะกร้อจะได้กินฝั่งนู้นต้องโป่งหลังอย่างเดียวนะครับทางที่เอสเบนโอได้พูดไว้นะครับโป่งหลังไปให้เขาเปิดยากๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับได้แล้วครับโอ้โหเกือบได้แล้วครับ ยังไม่สุดนะครับ ถ้าโป่งหลังไปอีกลึกๆนี่อาจจะมีผลได้อ่า สำหรับเอดมินโอรายงานลูกนี้ลูกนี้ออกโอ้โห โปกาวจะจะกระแทกนะครับผมก็บอกแล้วมันไม่ได้เรื่องนะครับโปกาวผมก็บอกแล้วโอ้ เป็นผลของโปกาวจริงๆครับ เออเขาเตะพลาดเองครับเป็นที่โป่งหลังไปจบแล้วครับโอ้โห ตะกร้อนะครับ ต้องเชื่อ แอดมินโอนะครับ
เออโอ้มีคนหัวหยอดอยู่ได้โอ้
กระแทกไปอีกแล้วครับโดนหัวเขาอีกแล้วยกมายกหนึ่งยกสองตี หายวับนะครับเออตะกร้อ อย่างที่ผมพูดไว้นะครับมันหายจริง เออ ตะกร้อได้แค่เม็ดเดียวย่ามใจไปกระแทกเสียหัวเขานะครับ แล้วก็ตายแล้วตะกร้อ
บอกป๋าตีเนี่ยว่าผลช่วยชีวิตป๋าตีไว้แปดต่อสอง
เปิดซ้ายโปรกาวมีเซนะครับมีเซเอาว่าไงกิงกองแก้วโอ้โหผมก็บอกแล้วครับ ตะกร้อจะตามเขาทันต้องโยงหลังเท่านั้น ตัวเองทางนี้ก็ไม่ได้ชัวร์อะไรมากมายนะครับ ระดับ เอ็ดมินโอวิพากษ์วิจารณ์ไม่เคยพลาดนะครับ เสิร์ฟออกนะครับ ไอสนามมีสนามบางสโลงนะครับซ้อมกันที่วันศุกร์นะครับ เสิร์ฟไปติดหัวยกขึ้นมา หายโอออกนะครับโอ้ เตะไม่ดีเองนะครับฝั่งนู้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เอาง่ายๆก็คือทุลักเจอทุเลนะครับโอ้โห อืม เสิร์ฟลูกนี้โปรกาวเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเปิดสองยังไม่ได้อยู่แก้ไขสถานการณ์เปิดหัวยกขึ้นไป เอาหล่นนะครับโอ้โหแปรกินง่ายๆ <laughs> เขาเรียกว่าแปรแดกนะครับ แปดต่อสามนะครับโอ้โหห่างมากนะครับเปิดหัวโปรกาวยกขึ้นไป ว่ายังไงพี่กองแก้วโอ้โหยังดีนะครับ
ไม่เสียบขาไม่น่ะเห็นว่าเสียบขามีผลเลย
เบอร์หนึ่งบาทจะลงมานี่ใจเย็นเบอร์เติ้งใจเย็นเบอร์หนึ่งบาทจะลงมานี่
โปรกาวยังไม่เชื่อนะครับยังไม่เชื่อแอดมินโอนะครับ ยังจะกระแทกใส่หัวเขานะครับ ยังกระแทกใส่หัวเขาอยู่เปิดขาลอยรับสบาย โอ้หายวับโอ้ ตายแล้วตะกร้อถ้าเชื่อแอดมินโอมันจบตั้งนานนะครับตะกร้อมันจะมาสูสีคนนี้ แปดต่อสามนะครับ เสิร์ฟปั่นมา ยกหนึ่งยกสองกิงกแก้วเหยียบติดนะครับผมก็บอกแล้วครับติดจริงๆนะครับโอ้ ไปแล้วครับเก้าต่อสามครับเก้าต่อสองนะครับ เออ เก้าต่อสามนะครับ ตีสมปลาวเสิร์ฟเปิดหัวโยกไป กิงกแก้วติดอีกแล้วครับโอ้ ถ้าอยู่แล้วมีเรื่องนะครับดูนี้
ไม่เสียบขาไม่น่ะเห็นว่าเสียบขามีผลเลย
เบอร์หนึ่งบาทจะลงมานี่ใจเย็นเบอร์เติ้งใจเย็นเบอร์หนึ่งบาทจะลงมานี่
โปรเกายังไม่เชื่อนะครับยังไม่เชื่อแอดมินโอนะครับ ยังจะกระแทกใส่หัวเขานะครับ ยังกระแทกใส่หัวเขาอยู่เปิดขาลอยรับสบาย โอ้หายวับโอ้ ตายแล้วตะกร้อถ้าเชื่อแอดมินโอมันจบตั้งนานนะครับตะกร้อมันจะมาสูสีคนนี้ แปดต่อสามนะครับ เสิร์ฟปั่นมา ยกหนึ่งยกสองกิงกแก้วเหยียบติดนะครับผมก็บอกแล้วครับติดจริงๆนะครับโอ้ ไปแล้วครับเก้าต่อสามครับเก้าต่อสองนะครับ เออ เก้าต่อสามนะครับ ตีสมปลาวเสิร์ฟเปิดหัวโยกไป กิงกแก้วติดอีกแล้วครับโอ้ ถ้าอยู่แล้วมีเรื่องนะครับดูนี้ เอาละครับจะแก้เกมยังไงครับโปกาวยังกระแทกอยู่ติดหัว ยกขึ้นมา หายวับไปกับตานะครับโอ้ตะก้อนะครับ
เราปัดน้ำแดง
ถ้าโป่งหลังเหมือนเอ็ดมินโอพูดจบข่าวจะสูสีกว่านี้นะครับ เออ พรุ่งนี้สนามดาบสองคมครับสนามสองคมไทยประกันซอยสามนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ โอ้โห ทำดีนะครับไอพี่เติงทำดีมาก
มึงเออมึงสภาพมันติด
สามต่อเก้าครับตามมาหางจะกระแทกใส่ขาเขาอยู่หนึ่งหายนะครับโอ้ โปเกายังไม่เชื่อสายตาตัวเองแล้วเสิร์ฟไม่กินได้ยังไง โอ้ยตายแล้ว <laughs> เออ เออเก้าต่อสามนะครับเสิร์ฟมาดีตักรองเท้าได้ยกหนึ่งยกสองเอาละครับ ยังไม่ยอมนะครับเออ ปกติฝั่งนี้จะเป็นต่อนะครับ แต่ทำไมไม่รู้นะครับเตะไปเตะมาฝั่งนู้นเป็นต่อเฉยเลย เอาแก้ไขมาดีโอ้โห เปิดหัวไปไหนครับโอ้ลูกเขาแก้มาดื้อๆเปิดหัวหายเลย โมงทิ้งเลยครับ จะอ่อยไปไหนครับ เสิร์ฟมาผ่ากลางยกหนึ่งยกสองไปหัวครับโอ้โหยังแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับ เอานะครับ
ว่าว่าว่าเชื่อมันจะถึงหัวพอดีไง
ยังล็อกได้นะครับยังล็อกได้สามต่อเก้านะครับ เสิร์ฟไปเปิดขาหนึ่งสองเล่นเองจกเองกินเองนะครับโอ้ย ไม่ธรรมดานะครับตีสปปลาว เก้าต่อสามนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เลยซ้ายก้าวแตกหรือเปล่ายังอยู่นะครับว่ายังไงพี่เติงโอ้โห ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ ยกไปทางซันแบ็กแล้วครับแต่พี่เติมบอกว่าไม่มีใช่ปัญหา สามต่อเก้านะครับยังล็อกอยู่นะครับโป่งหลังไปที่เอ็ดมินโอบอกนะครับว่าแล้วครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ ยังไม่สุดนะครับถ้าสุดกว่านี้มีเรื่องนะครับ เก้าต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปเปิดเข้าหลังคา ว่าแล้วครับสิบต่อสามเลย อืม โอ้โห โปกาวสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นนะครับ ที่สนามบางฉลงหรือสนามใดก็ตามครับปีนี้นะครับ เขาเป็นยังไงกันครับโปกาวนี้ปีนี้เขามาไม่ดีจริงๆสิบต่อสามนะครับ โอ้โหสไลด์สไลด์สไลด์ลูกออกไป สามต่อสิบครับ ยกหนึ่งยกสองซันบาร์กโอ้โห ทางนี้
ก็ยืนขาแข็งนะแต่ก็
ตอนแรกบอกว่าทางทางนั้นไม่มีอะไรเลยทางเราก็ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้ตายแล้วตะกร้อ
ตั้งขารับได้ไหมลูกแก้ว
เออได้ได้ได้ ดีครับโอ้ ลูกเดียวเกมนะครับโอ้ ตายแล้วตะกร้อมันแพ้ได้ยังไงครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับโอ้ สิบเอ็ดต่อสามขาดเหลือเกินโยกมาหนึ่งสอง เหยียบลูกนี้โอ้ยังได้นะครับยังล็อกอยู่ อืม แล้วครับโอ้ตะกร้อสามต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟไปตักหัว ยกขึ้นมา ตีสปปลาว เตะดีนะครับโอ้ อย่างที่แอดมินโอได้พูดนะครับมันไม่โป่งหลังเนี่ยไม่ได้มีกินแล้วครับเสิร์ฟไปกระแทกติดหัวหมดนะครับ ติดหัวติดขาหมดสิบเอ็ดต่อสามเกมเดียวเกมเสิร์ฟมาติดเน็ตโอ้โหทางนั้นก็ไม่น้อยนะครับติดเน็ตนะครับโอ้ สามต่อสิบเอ็ดนะครับ จะพลิกธรณีได้ไหม ยกมาอย่างนี้มาพลิกธรณีนะครับโอ้ตายหยอดก็ตายนะครับเตะแรงก็ตายว้าย สิบเอ็ดต่อสามแล้วครับโอ้เสิร์ฟมาตรงนี้มาตรงนี้ไม่เอาเลยโอ้ลูกออกครับโอ้ สามต่อสิบเอ็ดนะครับเปิดหัวยกขึ้นไป หายนะครับโอ้เก็บเกี่ยวก็ไปศูนย์นะฝั่งนี้ เกมเก็บเป็นศูนย์นะครับฝั่งนี้อยากเป็นต่ออยู่ดีๆครับโอ้เปิดหัวยกขึ้นไป เหยียบได้ไหมโอ้ฝั่งนั้นชักเองครับไม่โดนตะกร้อเลยตรงนี้ เหยียบไม่ตามไม่ทันนะครับ แต่เป็นดีนะครับ เปิดหัวเล่นเองนะครับเล่นเองเปิดไม่ดีเล่นเองโอ้โหหายนะครับโอ้ สิบเอ็ดต่อสามครับเกมนี้เกมปั่นมาปเก้า รับสายยกขึ้นไปโอ้โหเกมนะครับจากที่เอ็ดบินโอพูดนะครับโอ้ไม่น่าเลยนะครับ โอ้ทางนี้ไม่ต่อซะเยอะแยะนะครับโอ้ อ่าแล้วตะกร้อ จบเกมครับเป็น
เอาจะไปยกเขาเตะว่าเวทีไป
อ่าเต๋าเต๋ากับตีชนะไปสิบเอ็ด สิบสองต่อสามนะครับ
แม่งแม่ง
เอาละครับ
เอาสไปไปยกแท่นกาวได้ปะ
สำหรับ เอสเอ็นโอ ก็จบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
ไปยกแท่นกาวได้ปะ
สวัสดีครับ
ก็หาคนใจสู้ไว้เลยก็ จับขาหนอกกัน
อันนี้
ก็จะเตะขาหนอกเอาต้อง หาตัว
เติ้งเขาเตะตุ้มจิ้มยังกล้าเตะเขาผมไม่ตุ้ม
ใจสู้นะ
ผมเนี่ยมัน ก้าวว่าใสเพราะว่าเหลี่ยมนี้มันไอตัวคุมมันดีกว่า
ลงไงได้บ่นะมัน
ให้ข้ามสองคนเลยไป
คนเดียวเหรอ
สองสองไงหกร้อยก็ได้
มาใจหัวอะไรมันจะเตะตัว
เปิดตัวก่อน
ใจหัวเลย แต่ก็ออกกับป้อยหรือคักคะแนนคัก
อืม ไปถามเขาว่าว่าจะไปแทนแต่บอกบอกว่า โอ้ยตัวทำมันคนละอย่าง ตัวทำมันคนละอย่าง นี่เห็นไหม ตัวทำมันคนละอย่าง ตัวทำมันมันห่างกันแข็ง โอ้โยนนี่มันแข็งไป โยนกันแค่ อันนี้มัน โยนกาแฟ โยนกาแฟตีมาแล้วมันเป็นกาแฟตี หาคนนี้เสือแม่ก็มีแต่หัวจะได้แต่หัวเรา
ก็ถ้าเฮายังดีก่อน ชวนเขาลงเตะยัง
บ่
ชวนเขาลงเตะผมไม่เตะเลย
ว่าอยู่หา
สาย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 
ก็เบิ่งหัวแล้ว